สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OPPO Pad SE นะครับ ก็เป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ OPPO นั่นเองนะ เขามาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าดีไซน์บางเฉียบมีสไตล์พกพาง่ายนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครกำลังมองหาแท็บเล็ตที่ราคาไม่แพงมาก สเปคดี จอใหญ่แบตอึดนะครับ รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะ โดยเฉพาะใครที่เน้นในเรื่องของการดูคอนเทนต์ดูหนังผ่าน YouTube ผ่าน Netflix เนี่ยเหมาะมาก เพราะรุ่นนี้นะครับลำโพงได้มาใช้งานถึง 4 ตัว มีระบบเสียงของ Hi-Res Audio อีกต่างหากนะครับ ต้องบอกว่าดูหนังนี่คือฟินสุดๆ ลำโพงเสียงกระหึ่มมาก ใครเน้นฟังเพลงเสียงเบสนี่คือมาเป็นลูกๆเลยนะ ส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ มาพร้อมกับชิปตัวแรงอย่างตัว MediaTek Helio G100 นะครับ ปรับกราฟิกแบบต่ำนี่เล่นเกมแบบลื่นๆอย่างแน่นอนนะและถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ OPPO Pad SE นะครับ เดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับ ผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยละกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่สีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรากันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 2 สีนะ โดยที่สีแรกเนี่ยจะเป็นสี Twilight Blue นะครับหรือว่าสีฟ้านั่นเองเนาะส่วนสีที่2เนี่ยจะเป็นสี Starlight Silver นะครับก็คือสีที่ผมได้มารีวิวนั่นเองนะ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยสีมันจะแบ่งเป็น 2 เฉดสีนะครับด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นสีเงินอ่อนนะส่วนแถบด้านบนนะครับจะเป็นสีเงินแบบเข้มๆด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีกล้องไว้ใช้งาน 1 ตัวนะครับนี่เลยเป็นวงกลมขนาดใหญ่นะแล้วก็จะมีโลโก้ของ Oppo ติดด้านหลังของตัวเครื่องนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่านะไม่มีปุ่มและพอร์ตใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีลำโพงตัวที่ 1 และลำโพงตัวที่2นะครับมีไมค์สนทนาตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีไมค์ตัวที่2นะตามมาด้วยปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงครับส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม power นะแล้วก็จะมีลำโพงตัวที่ 3 และตัวที่ 4 ครับส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องรุ่นนี้จะอยู่ที่ 530 กรัมนะครับส่วนในเรื่องของความบางเนี่ยเพียงแค่ 7.39 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะฮะดีไซน์ออกมาได้บางเฉียบเลยครับต่อมาเรามาดูกันที่สเปคของตัวเครื่องกันบ้างนะครับขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของแบตเตอรี่ก็แล้วกันนะครับนอกจากว่าจะได้แบตมาก้อนใหญ่แล้วตัวเครื่องเนี่ยก็ยังแบตอึดมากๆนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 1,340 มิลลิแอมป์นะครับ คุณสามารถใช้งานได้จบวันอย่างแน่นอนนะ แบตเกือบ 10,000 แน่ และตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับการชาร์จแบบ SuperVOOC 33 วัตต์อีกต่างหากนะครับ ซึ่งผมเองได้ลอง test การใช้งานจริงมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะ ก็จะมีการ test การดูหนังเนาะ แล้วก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมการ test กันหน่อยครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นการดูหนัง 1 ชั่วโมงนะครับ ผมจะเปิดแสงหน้าจอ 50%นะ เปิดเสียง 50%นะครับ ผลปรากฏว่าดูหนังผ่านไป 1 ชั่วโมงเนี่ย แบตเตอรี่ลดลงมาแค่ 6%เท่านั้นเองนะ ถือว่าลดลงมาน้อยมากๆนะครับ ส่วนการเล่นเกมเนี่ย ผม test เกม 1 ชั่วโมงนะครับทุกคน โดยเปิดแสงหน้าจอ 50%นะ เสียง 50%เหมือนเดิมนะครับผลปรากฏว่าเล่นเกม 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดลงไปแค่ 10%เท่านั้นเองนะครับ แบตอึดมากๆ ต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคน การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบจอสมมาตรนะครับ ก็คือขอบของหน้าจอทั้ง 4 ด้านเนี่ยจะเท่ากันหมดเลยนะครับ ส่วน panel ของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ LCD นะขนาดใหญ่ 11 นิ้วเลยครับ Resolution ของหน้าจอจะอยู่ที่ 1920 คูณ 1200 นะครับ หน้าจอของรุ่นนี้ได้รับการรับรองจาก TUV Rheinland ด้วยนะ ว่าแสงสีฟ้าต่ำช่วยถนอมสายตา เวลาดูหน้าจอเป็นเวลานานได้ดีมากๆเลยครับ ใครที่เป็นคอซีรีส์หรือชอบดูหนังผ่าน Netflix เนี่ยดูหนังได้แบบยาวๆเลยครับไม่เมื่อยล้าสายตาอย่างแน่นอนนะ และการดู Netflix เนี่ยคุณสามารถดูได้ที่ความละเอียด L1 เลยครับ หรือ Full HD นั่นเองนะครับ ส่วนความสว่างของหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าได้มาดีที่สุดในรุ่นแล้วนะครับ รุ่นนี้ความสว่างของหน้าจอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 500 nit เลยนะ เท่าที่ผมได้รีวิวแท็บเล็ตมาหลายๆรุ่นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความสว่างของหน้าจอมันจะอยู่ที่ประมาณ 350 nit 400 nit หรืออย่างมากนะ 450 nit เท่านั้นเอง แต่ว่ารุ่นนี้ความสว่างได้มาถึง 500 nit เลยครับ ส่วน refresh rate ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ 90 เฮิร์ตซ์นะครับ ใครเป็นคนที่ชอบเล่น Facebook ไถดู feed ข่าวเนี่ยรับรองได้เลยว่าดู smooth ดวงตาอย่างแน่นอนครับ และรุ่นนี้นะครับเขายังรองรับปากกา stylus ได้ด้วยนะ คุณสามารถวาดรูปหรือว่าระบายสีบนหน้าจอก็ได้นะครับ แต่มีข้อจำกัดนิดหน่อยนะ คือถ้าเราจะวางมือบนหน้าจอเนี่ยมันอาจจะเขียนไม่ได้นะครับ มันก็ต้องแบบว่ายกมือหน่อยนะ แล้วรุ่นนี้นะครับยังสามารถเชื่อมต่อคีย์บอร์ดไร้สายและเมาส์ไร้สายได้ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยได้ feeling เหมือนกับการใช้โน้ตบุ๊กหรือคอม PC แบบตั้งโต๊ะได้นะ จะพิมพ์งานหรือ search หาข้อมูลเนี่ยสามารถกดที่แป้นพิมพ์ตัวคีย์บอร์ดได้เลยครับ และรุ่นนี้นะครับยังรองรับการแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะ คุณจะแบ่งเป็น 2 ส่วนฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้นะครับ หรือใครจะทำเป็นหน้าต่างลอย รุ่นนี้ก็สามารถรองรับได้เช่นเดียวกัน นะครับและในส่วนของการโคลนแอปเนี่ยรุ่นนี้สามารถโคลนแอปได้นะแต่อาจจะมีข้อจำกัดนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือสามารถโคลนแอปได้สูงสุดอยู่ที่2แอปเท่านั้นนะทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะว่ารุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งานถึง4ตัวครับตัวเครื่องเนี่ยก็ยังรองรับระบบเสียงของ Hi-Res Audio อีกต่างหากนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถปรับโหมดเสียงต่างๆได้ถึง4แบบนะครับแบบแรกก็คือแบบ smart นะครับแบบที่2ก็คือแบบโรงละครแบบที่3ก็คือแบบเกมนะครับส่วนแบบที่4เนี่ยก็คือแบบเพลงนะครับซึ่งจากที่ผมได้ลองใช้งานมานะต้องบอกว่าเสียงลำโพงของรุ่นเนี้ยมันดีมากๆทุกคนเสียงกระหึ่มจริงๆนะครับโดยเฉพาะใครที่เน้นดูหนังเดี๋ยวจะได้ feeling เหมือนกันกับในโรงภาพยนตร์นะรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากเสียงเบสกระหึ่มนะครับส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการฟังเพลงนะครับบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังนะเสียงคนร้องเนี่ยเสียงใสเสียงเคลียร์มากๆต้องขออนุญาตช่อง The Boss Radio ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือเพ้อเวลาห่างกันสามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้สี่คืออยากสบตา แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
และถ้าหากว่าคุณจะซื้อแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับไปฝากลูกฝากหลานนะแล้วคุณกลัวว่าเด็กๆเนี่ยจะอยู่บนหน้าจอเป็นเวลานานหรือว่าเล่นเกมเป็นเวลานานจนเกินไปอันนี้คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะรุ่นนี้เขามีโหมดจัดแต่งพิเศษสำหรับเด็กนะเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้เด็กเนี่ยเล่นแอปไหนได้บ้างเราอาจจะให้เด็กใช้แอปพวกกล้องถ่ายรูปคลังภาพ Facebook YouTube และเรายังสามารถจำกัดเวลาในการเล่นได้นะครับก็ตั้งแต่15นาที30นาที45นาทีไปจนถึง1ชั่วโมงนะและถ้าหากว่าเด็กๆเนี่ยจะออกไปที่แอปอื่นคือออกไม่ได้นะเด็กๆเนี่ยจะต้องใส่รหัสผ่านก่อนทุกครั้งนะครับก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองในการดูแลลูกหลานได้นะทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างนะครับชิปเซตเนี่ยผมว่าได้มาดีเลยนะได้เป็นตัว MediaTek Helio G100 นะครับซึ่งชิปเซตเนี่ยขนาดเพียงแค่6นาโนเมตรเท่านั้นเองนะครับในส่วนของการ์ดจอเป็นตัว Mali G57 MC2 นะคะแนน AnTuTu เนี่ยผม test มาให้เรียบร้อยแล้วครับคะแนนรวมอยู่ที่ 1,890 คะแนนนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครเน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับคุณสามารถปรับกราฟิกเป็นแบบกลางหรือว่าแบบต่ำก็ได้นะครับซึ่งถ้าหากว่าอยากจะเล่นแบบลื่นๆนะผมขอแนะนำให้ปรับกราฟิกเป็นแบบต่ำสุดนะครับมันจะเล่นได้ลื่นอย่างแน่นอนนะส่วนใครที่เป็นสายโซเชียลนะครับไม่ได้เน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะเน้นดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตท่องเว็บอะไรแบบเนี้ยคือเหมาะมากนะครับตัวเครื่องเนี่ยประมวลผลไวไม่ช้าเปิดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็ทำได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับและในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยผม test มาให้ดูจะมีทั้งหมด3เกมนะโดยที่เกมแรกนะครับจะเป็นเกม Free Fire นะกราฟิกผมปรับมาที่ราบลื่นนะครับระดับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับผมว่าการปรับกราฟิกแบบนี้เล่นได้ลื่นมากเลยครับเอาจริงๆเนี่ยผมว่าตัวชิป Helio G100 เนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่เน้นเล่นเกมได้เป็นอย่างดีเลยครับตัวชิปก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะผมว่าดีกว่าแท็บเล็ตบางแบรนด์นะฮะที่ชอบใส่พวกชิป Unisoc T606 หรือ Unisoc T612 มาให้ส่วนเวลาเล็งเป้าล็อกเป้าเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามันดีมากเลยนะคือพอจอมันใหญ่เนี่ยมันก็เล็งได้ง่ายนะครับเห็นศัตรูได้ใกล้กว่าเดิมนะยิ่งถ้าใครได้ปืนดีๆซูมได้เยอะๆเนี่ยคือมันแอบโกงอยู่เหมือนกันนะครับส่วนข้อเสียก็คืออาจจะเล่นเป็นเวลานานไม่ได้นะเพราะโดยส่วนมากแล้วเนี่ยแท็บเล็ตพวกจอ 10 นิ้วขึ้นไปน้ำหนักตัวเครื่องมันจะ 500 กรัมขึ้นไปอยู่แล้วนะครับผมเล่นมาประมาณเกือบ1ชั่วโมงเนี่ยยอมรับเลยว่ามันเมื่อยมืออยู่เหมือนกันนะครับส่วน feeling touch ของจอเนี่ยผมว่า touch อยู่ในระดับกลางๆนะครับทำได้ดีตาม rate ราคานะถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 8 คะแนนเลยครับเกมที่ 2 จะเป็นเกม PUBG นะครับกราฟิกอยู่ที่ลื่นไหลนะ frame rate เนี่ยอยู่ที่ Ultra นะครับสำหรับ Oppo Pad SE เนี่ยจะไม่มีตัว Gyroscope มาให้ใช้งานนะครับการบังคับทิศทางการยิงเนี่ยจะต้องใช้มือบังคับอย่างเดียวนะส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมผมว่าการปรับกราฟิกแบบนี้เล่นได้ลื่นอยู่นะความลื่นเนี่ยไม่ต่างกันเลยกับเกม PUBG นะครับเกินความคาดหมายไปเหมือนกันนะฮะเวลาหมุนตัวหันซ้ายหันขวาเนี่ยภาพดูไหลลื่นดีไม่มีกระตุกนะส่วนอาการ lag แบบหนักๆระหว่างการเล่นเกมเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาก็ยังไม่เจอนะนี่ผมเล่นมาประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยก็ยังไม่เจออาการ lag หรือว่าสะดุดเลยครับส่วน feeling touch ของจออยู่ในระดับกลางๆครับทำได้ดีตาม rate ราคานะก็ประมาณเดียวกันกับเกม PUBG นั่นแหละทุกคนถ้าเทียบกันความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 8 คะแนนเลยครับส่วนเกมสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเกม ROV นะครับทุกคนกราฟิกต่างๆเนี่ยผมจะปรับสุดหมดเลยนะครับสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยถือว่าเล่นได้ลื่นมากเลยครับอาการ lag แบบหนักๆเนี่ยไม่มีเลยนะใครเน้นเล่นเกม ROV เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆช่วงปล่อย skill พร้อมกันได้หลายคนเนี่ย frame rate นะครับร่วงลงมาเล็กน้อยนะอยู่ที่ประมาณ 56 ถึง 60 เท่านั้นเองนะครับโดยที่ช่วงลงมา 56 เนี่ยมันแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะแล้วมันก็จะดีดขึ้นไปนะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆเนี่ย frame rate นะครับจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 59 60 อยู่ประมาณนี้นะฮะโดยภาพรวมเนี่ยสำหรับเกมนี้แล้วถือว่าเล่นได้ลื่นเลยครับอาจจะมีแค่ขัดใจนิดหน่อยนะตรงที่ปุ่มต่างๆเนี่ยมันอาจจะอยู่ไกลกันนะครับเนื่องจากว่าจอเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นั่นเองและอีกอย่างที่ผมรู้สึกประทับใจนะครับก็คือการควบคุมความร้อนนะทำได้ดีมากเล่นมาประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยตัวเครื่องแค่อุ่นๆเท่านั้นเองนะครับถ้าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 8.5 คะแนนเลยครับมาถึงเรื่องแรมกับรอมกันแล้วนะครับทุกคนนะรุ่นนี้มาพร้อมกับแรม4 กิกนะครับคุณสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก4 กิกนะเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่8 กิกเลยครับแรมเนี่ยจะเป็นแบบ LPDDR4X นะในส่วนของรอมเนี่ยให้ความจุมาที่128 กิกนะครับทีเด็ดคือรอมเนี่ยเป็นแบบ UFS 2.2 อีกต่างหากนะครับซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับประสิทธิภาพในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ 1,044 เมกต่อวินาทีนะส่วนประสิทธิภาพในการเขียนนะครับอยู่ที่ 934 เมกต่อวินาทีครับมาถึงเรื่องกล้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับทุกคนนะรุ่นนี้กล้องหน้าได้ความละเอียดมาที่5ล้านพิกเซลนะครับพร้อมค่ารูรับแสง f 2.2 นะส่วนกล้องหลังเนี่ย5ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับพร้อมค่ารูรับแสง f 2.2 นะครับต้องบอกว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยแท็บเล็ตมันจะไม่เก่งในเรื่องของงานกล้องงานวิดีโอนะมันจะไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วนะครับแต่เท่าที่ผมได้ลองใช้งานมานะผมตกใจเลยคือมันถ่ายรูปได้ดีมากทำได้ใกล้เคียงกับพวกมือถือในราคาประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันถ่ายได้ดีเลยนะสีสันสว่างสดใสดีมากแล้วมันไม่มืดเหมือนกับพวกแท็บเล็ตรุ่นเก่าๆก่อนหน้านี้นะครับมาดูกันที่การถ่ายรูปกันหน่อยนะครับทุกคนในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยผมว่าถ่ายได้ดีมากเลยครับตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดซะอีกนะถ่ายได้ใกล้เคียงกับมือถือในราคา 5,000 ถึง 6,000 บาทเลยนะครับสามารถถ่ายได้2โหมดนะก็จะมีโหมดปกติและโหมด Portrait นะครับซึ่งทั้ง2โหมดเนี้ยคุณสามารถปรับความเนียนของผิวและรูปแบบใบหน้าได้ครบเลยครับและยังมี HDR มาให้ใช้งานด้วยนะสำหรับโหมดปกติเนี่ยภาพที่ได้คมชัดมากสว่างไม่มืดและยังเกลี่ยผิวได้เรียบเนียนไม่แพ้กับมือถือเลยครับ มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าถ่ายได้ดีเลยนะทำได้ใกล้เคียงกับมือถือในราคาประมาณ 5,000 บาทเลยครับภาพชัดไม่แตก detail ของภาพเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนเลย ส่วนในเรื่องของงานวิดีโอนะครับวิดีโอกล้องหลังเนี่ยถ่ายได้สูงสุดจะอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะผมว่าถ่ายได้ชัดเกินคาดเลยครับตอนแรกคิดว่าวิดีโอเนี่ยมันจะมืดมืดมัวมัวซะอีกนะกลับกลายเป็นว่าเห็นรายละเอียดพวกโทรศัพท์พวกแป้นคีย์บอร์ดได้อย่างชัดเจนเลยครับ ส่วนวิดีโอกล้องหน้าถ่ายได้สูงสุด 1080p 30 frame rate นะวิดีโอกล้องหน้าชัดมากคุณภาพเนี่ยไม่ต่างจากมือถือเลยนะซึ่งข้อดีคือความละเอียดเนี่ยคุณสามารถใช้โหมด Beauty ได้ด้วยผมนี่อึ้งเลยนะทำให้วิดีโอที่ได้เนี่ยไฟล์ชัดผิวเนียนสวยริ้วรอยบนใบหน้าของผมเนี่ยหายไปหมดเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอมากๆนะครับที่แท็บเล็ตแบรนด์อื่นเนี่ยไม่มีนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ AI นั่นเองนะสามารถลบคนลบวัตถุได้เนียนตามากๆซึ่งรุ่นนี้นะครับเขาจะมี AI Eraser นะครับสามารถลบคนได้นะซึ่งมีโหมดลบ3แบบแบบแรกจะเป็นแบบวาดวงกลมนะครับแบบที่2จะเป็นแบบทาสีทับนะและแบบที่3จะเป็นลบบุคคลนะครับผมเองก็จะเลือกมาที่โหมดนี้นั่นแหละซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือลบคนออกได้อย่างเนียนตาเลยครับและรุ่นนี้ยังมี AI Photo Remaster นะครับสามารถ retouch ภาพได้อย่างง่ายนะบนหน้าจอขนาดใหญ่นะครับจะเลือก retouch แบบ auto ก็ได้หรือจะเลือกแบบปรับเองก็ได้นะครับและยังสามารถปรับความเนียนของผิวและปรับใบหน้าเรียวได้ด้วยครับส่วนในเรื่องของ Wi-Fi นะครับก็จะรองรับได้2ความถี่นะครับก็คือ Wi-Fi 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 ก็สามารถจะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ Bluetooth เนี่ยได้เป็นเวอร์ชัน 5.4 นะเวอร์ชัน Android เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Android 15 นะครับแล้วก็มีการครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน 15.0 ครับในส่วนของการวางจำหน่ายนะครับรุ่นนี้จะมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด2แบบนะครับแบบแรกก็คือแบบ Wi-Fi อย่างเดียวนะส่วนแบบที่2เนี่ยก็คือ Wi-Fi ได้แล้วก็สามารถใส่ซิมได้หรือจะเรียกว่ารุ่น LTE ก็ได้ครับซึ่งในรุ่นของ Wi-Fi มีวางจำหน่ายทั้งหมด2สีนะก็จะมีสีเงินหรือว่าสี Starlight Silver นะครับส่วนสีที่2จะเป็นสีน้ำเงินนะหรือว่าสี Twilight Blue นั่นเองนะครับส่วนรุ่น LTE เนี่ยที่วางจำหน่ายจะเป็นสี Starlight Silver นะครับมาดูกันที่ราคากันบ้างทุกคน Oppo Pad SE นะครับ RAM 4 ROM 128 รุ่น Wi-Fi เนี่ยวางจำหน่ายราคาอยู่ที่ 5,999 บาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้กับสเปคที่เขาให้มาเนี่ยผมว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะและสำหรับ Oppo Pad SE รุ่นใส่ซิมหรือว่ารุ่น LTE เนี่ยรอติดตามเร็วๆนี้ได้เลยครับใกล้จะวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะและถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้จบนะครับแล้วสนใจสินค้าเนี่ยทุกคนสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่าน Product Tag ที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับก็คือด้านล่างฝั่งซ้ายมือสุดนั่นเองนะกดสั่งไปได้เลยนะครับ รับรองได้เลยว่าสินค้าที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมและก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ